สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้จะมาทำหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน และจะพิสูจน์ว่าต้มก่อนเข้าหม้อทอดกับไม่ต้มแบบไหนจะกรอบกว่ากันไปดูกันครับ วัตถุดิบนะครับ หมูสามชั้นนี่นะ เกลือ น้ำส้มสายชู แล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะใส่น้ำต้มให้เดือด จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไปต้ม พอรู้สึกเริ่มสุกเนี่ยเราก็ กลับด้านนะครับ ด้านหนังจะใช้เวลาต้มประมาณ สิบ นาที ด้านเนื้อจะต้มประมาณ ห้า นาที แล้วตักขึ้นพักไว้ เมื่อหมูเริ่มคลายความร้อนก็ใช้ทิชชู่นะฮะ ซับน้ำออก ซับทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นเราจะบั้งโดยผมจะบั้งเนี่ยประมาณ หนึ่ง นิ้วนะ ขนาดนี้จะไม่เล็กมากไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป หาภาชนะที่ก้นเรียบและกว้าง เช่นถาด และเทน้ำส้มสายชูลงในถาด ความสูงประมาณท่วมแค่หนังหมูนะครับ ผมใช้หมูแบบไม่ต้มหนึ่งชิ้น เพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าเวลาอบในหม้อทอด แบบไหนจะกรอบกว่ากัน นำด้านหนังลงไปแช่น้ำส้มสายชูไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนั่นแหละ เมื่อครบเวลาก็นำมาซับน้ำส้มออกให้แห้ง พอได้แบบนี้ก็เทเกลือลงบนเนื้อแล้วก็หนังเกลี่ยให้ทั่วหมูนะครับ จากนั้นก็นำหมูชิ้นที่ต้มแล้วเนี่ยไปไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมัน อบที่ความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลา สามสิบ นาที พอครบเวลาก็นำออกมากลับด้านแล้วเข้าหม้อทอดต่อ ในความร้อน สองร้อย องศา เวลา ยี่สิบ นาที พอออกมาก็หน้าตาสวยงาม หนังหมูฟู แต่เดี๋ยวเรารอดูแบบไม่ต้มกันว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ แบบไม่ต้ม นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน โดยใช้ไฟเหมือนกันเลย ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สามสิบ นาที แล้วก็กลับด้าน สองร้อย องศา ยี่สิบ นาที หน้าตาออกมาสวยงาม เราจะมาพิสูจน์ความกรอบกันครับ โอเคครับ มาดูกัน อันนี้จะเป็นแบบต้ม โอ้ เหนียวอยู่นะครับ มาดูชิ้นที่สองที่ไม่ได้ต้มนะครับ ใช้ส้อมจิ้มไปแล้วเหมือนจะกรอบกว่าครับ ไป เดี๋ยวไปสรุปกัน
เรียบร้อยแล้วครับผม การทดสอบการอบหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันระหว่างแบบต้มน้ำก่อนกับแบบไม่ต้มนะครับผม ซึ่งผมจะไม่ตัดสินตรงนี้นะ เพราะว่ามันมันก็ต่างกันนิดหน่อยอะครับผมทุกคนดูลองดูลองพิจารณากันเอง เห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มา หรือมีวิธีทำให้มันกรอบกว่านี้อีกไหมก็บอกมานะครับ ผมใช้ปัจจัยเดียวกันเลยก็คือเวลาเท่ากันอบสองรอบเหมือนกัน ต่างกันแค่ต้มกับไม่ต้มแค่นั้นเองอ่าจริงๆความจริงแล้วมันควรจะอบต่อไปอีกนิดนึง แต่ผมก็เอาแค่เอาเท่านี้แหละ ให้ทุกคนดูว่าแบบไหนมันจะกรอบกว่ากันลองดูกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกันแชร์ให้ผมหน่อยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรต่ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับไปแล้วครับ